ประกวดมาถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ตื่นเต้นค่ะไม่คิดว่าเวลาจะผ่านไปไวขนาดนี้ค่ะ ใช่แล้วก็อันนี้ก็ด้วยความที่โค้ชเคยประกวดมาแล้วค่ะ แล้วโค้ชก็เลยรู้สึกว่าเราน่าจะรับมือได้ค่ะ คิดว่าน่าจะไม่เหนื่อยกว่าเดิมเท่าไหร่ แต่พอมาประกวดจริงๆเหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องไปชลบุรีต่อด้วยในช่วงเช้าค่ะ
ผ่านมาแล้วครึ่งทางมันมีเครียดหรือว่ากดดัน
มีทุกวันเลยค่ะ มีแต่ละเรื่องแต่ละวันแต่ละ day ไม่เหมือนกันเลยค่ะ อย่างเช่นวันนี้ด้วยความที่ชุดโค้ชยาวมากเลย แล้วโค้ชก็กังวลว่าเราจะเหยียบชุดไหม คนที่เต้นกับเราที่คู่กับเราเขาจะเหยียบชุดเราไหมค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ฮึบสู้แล้วก็สุดท้ายก็ไม่เหยียบแล้วก็ออกมาเป็นภาพที่สวยงามค่ะ
มีท้อหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากไปต่ออะไรบ้างไหมในใจ
มีทุกวันค่ะ ถ้าหนูพูดตามตรงนะ มีทุกวันค่ะไม่มันไม่ได้มาจากการที่เราเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่เราแค่รู้สึกว่าเราเกิด excuse ในตัวเราว่าเรายังเหมาะกับตรงนี้อยู่ไหม เราทำได้ดีไหม แล้วการกลับมาครั้งนี้ของเรา เราทำได้เต็มที่หรือเปล่า มันเป็นคำถามในใจมากกว่าว่า เราจะแก้มือในสิ่งที่เราเคยพลาดได้หรือเปล่าค่ะ
เราวางแผนกับทีมหรือว่าวางแผนกับตัวเองยังไงบ้างในแต่ละรอบ
โอ้หนูอ่ะด้วยความที่อายุโตขึ้นค่ะ เราเลยรู้สึกว่าเรามีจุดที่เราปลงและปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เรารู้สึกว่าอย่างเช่นเมื่อวานค่ะโค้ทก็คือเป็นชุดที่เบามากเลยชุดสีเหลือง แต่เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไร ถ้าเราถ่ายรูปออกมาดี ชุดเราอาจจะมั่นคือชุดอะสวยมาก แต่ว่าเราอาจจะมีนิดนึงที่เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจบางจุดค่ะ โค้ชก็ทำได้แค่ไปต่อไปต่อ ปล่อยวางปลงแล้วปล่อยมันไป เราจะทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเกิดขึ้น ถ้าวันนี้เขาผิดพลาดโค้ชจะยอมรับแล้วก็โอบกอดมันไว้ แล้วก็ไม่ปฏิเสธอะไรเลย แล้วไปต่อในวันถัดไปอะค่ะ
ขอถามประเด็นดราม่าเลยละกัน
ค่ะ
มันมีข่าวแว่วออกมาเขาบอกว่ามีคนแอบโทรมาหาเราแล้วบอกว่าไม่ให้เราลงประกวด
อุ้ย อ๋อค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ว้า แอบโทรมาเหรออันนี้หนูเพิ่งรู้นะนี่ อันนี้หนูเพิ่งรู้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นหนูก็คงอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงอยากจะให้เป็นเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนตัวด้วยตัวโค้ชอะโค้ชไม่ได้รู้สึกว่าเรามีความน่ากลัวหรืออะไรโค้ชไม่ใช่ผีนะทุกคนโค้ชรู้สึกว่าโค้ชไม่ได้มีความน่ากลัวอะไร แล้วก็เราก็เป็นผู้เข้าประกวดคนหนึ่งธรรมดาทั่วไปเลยค่ะโค้ชอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าโค้ชแบบโหฉันเป็นใครมาจากไหน ทุกคนจะต้องกลัวฉันโค้ชก็คือคนคนหนึ่งธรรมดาทั่วไปก็เลยไม่เข้าใจว่า ถ้าเกิดอย่างนั้นขึ้นจริงๆเราหน้า <laughs> ตรงไหน
มีการต่อสายตรงมาหาจริงไหมคะ ไม่เต็ม
อันนี้หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบ
อ่ะถามหน่อยละกัน มีชื่อตัวเต็งเยอะมาก
เว้ย
เราเครียดไหมถ้าเราไม่ได้เต็งอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเครียดค่ะ ตอนแรกเครียด ตอนแรกร้องไห้เลย แต่ว่าด้วยความที่เวลาผ่านไปอย่างที่หนูบอกว่าหนูเริ่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยวาง ถ้าเขาโค้ชเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาประกวดทุกคนพยายาม ทุกคนตั้งใจ แล้วสุดท้ายถ้าเขา deserve อะโค้ชยินดีกับเขามากๆเลย แล้วมันเป็นการโฟกัสที่ตัวเราว่าเราทำได้ดีหรือเปล่า ในปีนี้มีคนถามโค้ชเหมือนกันนะว่าถ้าเลขใกล้ตัวเต็งแล้วรู้สึกเครียดไหมพูดตามตรงว่าตอนแรกเครียดแล้วรับมือไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ว่าณตอนนี้ก็คือปลงเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน เราจับมือไปด้วยกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา จะทำมันได้ดีไปด้วยกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้มันเลยมาครึ่งทางแล้วขอ top 5สำหรับเราได้ไหมว่าในสายตาเราอะใครบ้างเอารวมเราก็ได้หรือว่าไม่รวมเราก็ได้นะ
top 5 อุ้ยถ้าอย่างนั้นขออนุญาตรวมเราด้วย หนึ่งในนั้นก็ต้องมีเรานะคะ เพราะว่าเรามาเต็มที่ขนาดนี้สองเลยคือสำหรับหนูคือนครสวรรค์ค่ะ นครสวรรค์เป็นคนที่มี charming แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติโค้ชว่าคนนี้น่าสนใจมาก คนถัดไปหมูแฮมค่ะ คนนี้คือคนที่เก่งมาก นางพญาละหงส์แล้วโค้ชรู้สึกว่าคนนี้ ด้วยความที่เราอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ย คนนี้ยังไงก็แบบ น่ากลัวที่สุดอะไรเงี้ย ถัดไปก็จะเป็นการค่ะ การคือผู้หญิงที่กายหยาบสวยมาก ดูนางพญาอีกคนนึงการสำหรับหนูเหมือนแกงต้มยำที่มีความแซ่บมีความเผ็ด ส่วนหมูแฮมคือน้ำซุปที่เคี่ยวมาอย่างดีแล้ว ส่วนอีกคนหนึ่งโค้ชยังไม่ได้มีในใจว่าเป็นใครอะค่ะ
ในรอบ final วางชุดราตรีวางเกมของเราหรือยังว่าจะไปในทิศทางไหน
มีแล้วค่ะจริงๆชุดราตรีเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ลงทุนกี่หลักอะ
ก็ประมาณ5-6ค่ะ ใช่ เพราะว่าครั้งนี้สำหรับโค้ชเขารู้สึกว่าอยากเป็นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ
เอาหรอ
ใช่ เพราะว่า
ถ้าสมมติว่าครั้งนี้มันไม่ประสบความสำเร็จเราก็จะแขวน
แขวนแล้วค่ะ ใช่ หนูอายุเยอะแล้ว <laughs> หนูใช่ค่ะ ใช่
อยากให้ฝากอะไรหน่อยสำหรับคนที่กำลังติดตามแล้วก็เชียร์เราอยู่ค่ะ
ก็โค้ชก็พยายามอย่างเต็มที่นะคะ อาจจะฟื้นนานหน่อย อาจจะต้องโดนปลุกใช้เวลานานหน่อย แต่ตอนนี้ปลุกตื่นแล้วนะคะ แล้วก็ฝากติดตามในรอบชุดว่ายน้ำด้วยค่ะ อย่างรอบวันนี้โค้ชใช้เวลาเรียนเป็นเดือนเลยนะกว่าจะออกมาเป็นอย่างวันนี้ค่ะ แล้วก็รอบชุดว่ายน้ำโค้ชอาจจะใช้เวลาระยะเวลา 7 ปีทั้งหมด ในการเคี่ยวกรำตัวเองให้ตัวเองมีทุกวันนี้ จากที่เดินไม่เป็นกลายเป็นคนที่โอเคเราเดินเป็นขึ้นมา แล้วก็มั่นใจในตัวเอง อยากให้รอติดตามชมในรอบ swimming suit แล้วก็ final ด้วยนะคะพวกเราเต็มที่มากเลยค่ะ
โอเคค่ะอินเสิร์ตภาพนิ่งนะคะ